ครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้เรามา สมัครหาพลานนะครับพลานเลี้ยงพลายงามของเรา ก็ตาเองก็อายุมากแล้วนะครับผม จะขี่ไปไหนก็ขี่ไม่ได้นะครับ ในเมื่อเรา เอ่อร่างกายไม่สมบูรณ์เนาะไม่สมประกอบก็อยากจะหาสมัครงานเออสมัครพลาน พลานที่เลี้ยงพลายงามครับผม ก็ คือหนึ่งเวลาไปไหน ก็ต้องขี่นะครับเนาะต้องขี่ไปตลอด เวลาออกงานอย่าง วันเนี้ยกฐิน ก็ต้องออกงานก็ต้องขี่ไปกับร่วมนะครับทำงานในโครงการครับผมถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ ครับโครงการผมก็จะให้ออกจาก ให้ให้ให้ออกจาก ให้ออกจาก โครงการนะครับ
ออกจากโครงการ
ในครั้งสามครั้งนะครับเนาะถ้าพ้นสามครั้งแล้วก็จะให้ออกอันนี้เราต้องรีบหาพลานครับผม ก็ เราหาสมัครหาหลาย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 ท่านแล้วนะครับหาหลายท่านแล้ว
เขาก็จะไปนั่นจะได้เห็นพ่อพลายงามด้วย
เราก็หาหลายท่านแล้วนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครดีครับผมไม่รู้ว่าใครจะมานะครับ ก็ฝาก พลานทุกท่านนะครับที่มั่นใจนะครับมั่นใจว่าจะเลี้ยงเขาได้นะครับก็เรียนเชิญได้เลยครับผม คือเราไม่จำกัดใครนะครับนะเราต้องการด่วนนะครับเราต้องการด่วนเพราะว่า
ต้องการ
งาน คืองานใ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 นศูนย์คดนี่
โครงการ
ในศูนย์คดนี่ต้องต้องรีบนะครับต้องรีบ เวลาศูนย์คดเขาเรียกต้องรีบไปนะครับผมเราจะอ้างไม่ได้ เขาต้องมาตรวจสอบพ้นสามครั้งก็จะให้เราออกทันทีครับผม ให้ออกจากศูนย์คดนะครับ ก็ฝากฝากด้วยครับผมก็ พลานคนไหนที่ว่ามั่นใจก็เรียนเชิญครับผมก็ กราบแม่ๆทุกท่านนะครับที่มีพลานนะครับผมก็ช่วยแนะนำมาด้วยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ดูเลยครับขว้างผมใหญ่เลย
หายแล้วบรรยาย
ครับเพราะว่า ใน ผมก็จะจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าเราอยู่ในโครงการของศูนย์ค้นศึกษานะครับ ถ้าเราอยู่มัดอยู่อย่างนี้ โดยที่ไม่ไม่ได้ออก เอ่อทำกิจกรรมหรือร่วมกิจกรรมกับศูนย์คดนะครับ ในภายในในภายเวลาสามครั้งเขาจะมาตรวจสอบเราว่าทำไมเราไม่เอาช้าง ไป ร่วมนะครับร่วมขบวนหรือร่วมอะไรทักอย่างนะครับก็ทำผมครับเขาไม่ให้ผมจับนะครับผมก็ต้องหาคนหาพลานนะครับผม ถ้าไม่งั้นเขาก็ เราจะอ้างไม่ได้ครับเราจะอ้างไม่ได้นะครับเนาะเขาจะให้ออกทันทีครับผมออกจากโครงการทันที ทีนี้เราก็ ต้องนะครับต้องหาควานนะครับต้องหาควาน ต้องหาควานที่จะมาจับ เขานะครับเนาะที่มาจับเขา ก็หวังว่า อ่า ควานที่มั่นใจนะครับ ควานที่มั่นใจที่จะจับเขาได้ก็ เรียนเชิญนะครับผมอ่ะ ก็ อ่า นี่แหละครับคือเหตุผลเราต้องรีบหาควานนะครับ เราต้องรีบหาควานอย่างวันนี้ครับเนี่ย ก็มีกิจกรรมนะครับผมรถจอดเต็มนะครับเนี่ยกิจกรรม คือเมื่อกี้ผมก็ไปลานะครับ ลาในศูนย์คดนะครับเนาะลาแต่ว่า เขาทำไม คือ เราไม่มีควานนะครับเราไม่มีควานเรามีควานจะไปขี่ ไปร่วมนะครับร่วม ในโครงการของศูนย์คดนะครับผม ก็ ท่าน ท่านไหนก็ได้นะครับเนาะคือเราต้องการด่วนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็หวังว่าแม่แม่แม่จะเข้าใจนะครับเนาะจะเข้าใจ พวกเรา ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ เราจำเป็นจริงๆครับผมเราจำเป็นจริงๆเพราะว่า เราอยู่ศูนย์คดนี่เราต้อง รีบหา ถ้าสามครั้งเราไม่เราไม่เอา ช้างไปร่วมร่วมนะครับไปร่วม เขาก็พิจารณาเรานะครับพิจารณาเรานะครับผมก็ หวังว่าไม่ใครจะ ก็อยากให้อ่าไม่ไม่เข้าใจนะครับเนาะเขาเข้าใจพวกเราครับ ก็นี่แหละครับคือเหตุผลเราทำไมถึงรีบหาควานด่วนนะครับ ก็ฝากกับแม่ๆทุกท่านนะครับที่เข้าใจนะครับผม อ่า ก็กราบขอบกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณแม่ๆที่เข้าใจนะครับผม เราก็ต้องต้องต้องหาด่วนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับผม